คุณเคยเห็นรอยยิ้มเหล่านี้ไหม รอยยิ้มที่ตื่นก่อนดวงอาทิตย์จะขึ้น รอยยิ้มที่ตื่นมาทำมื้อเช้า รอยยิ้มที่ยังคงออกเดินทางไปที่ไร่ รอยยิ้มที่ออกจากบ้านมาดูแลแปลงผัก ทุกๆวันยังมีอีกหลายคนที่ยังคงมีวิถีชีวิตและลมหายใจผูกพันอยู่กับภาคการเกษตร เรา ธ.ก.ส.จึงมุ่งมั่นทำงานเคียงข้างเกษตรกรมากว่าครึ่งศตวรรษ ด้วยปณิธานที่เราเป็นมากกว่าแหล่งเงินทุน เพื่อพัฒนาชนบท ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและชุมชน ภายใต้หลักธรรมาภิบาล เราเริ่มดูแลตั้งแต่สิ่งเล็กๆ ปลูกฝังการออม ให้ความรู้ ให้หลักการใช้ชีวิต สามารถพึ่งพาตนเอง ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ได้จากโครงการนี่ ก็ได้ผลผลิตได้ดีนี่ได้ทำหน้าได้ โครงการจากเพิ่นนี่ชลประทานระบบท่อนี่ คือดี ขอจากเพิ่นได้นี่ดีหลาย แม่ก็ว่ามันดีอยู่ แต่ผู้อื่นเขาก็บ่ใจ ว่าเติมน้ำมันคันเบิดแน่เขาก็เศร้า แต่แม่บ่เศร้าดอกแม่สู้
จากเกษตรกรที่เข้มแข็ง เราพร้อมเป็นสะพานเชื่อมต่อให้เกิดการรวมกลุ่ม พึ่งพากันและกัน ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ เกิดการต่อยอดของคนในชุมชน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร
เมื่อก่อนเราจะถูกเอาเปรียบนะครับ เอาเปรียบโดยด้านการกดราคานะครับ แต่คราวนี้พอการมารวมกลุ่มปุ๊บเนี่ยมันเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรซึ่ง ในกลุ่มเราไม่ได้หวังกำไรมากนะครับ ไม่ได้หวังกำไรอะไรมากมายเหมือนที่พ่อค้าคนกลางทำนะครับ เราเพียงช่วยเกษตรกรเพื่อ ให้มันเข้าสู่ระบบการตลาดที่ยั่งยืน
เมื่อชุมชนรวมพลัง เกิดความเกื้อกูล พร้อมแบ่งปัน เรายังคงส่งเสริมให้เกิดการพัฒนา ทั้งในด้านการลงทุน การรวบรวมแปรรูปผลผลิต และการตลาดอย่างเป็นระบบและเป็นธรรม
ในส่วนของสหกรณ์นิคมท่าแซะเนี่ย เรามีการได้ช่วยสมาชิกในเรื่องของการพัฒนาด้านการเกษตร แล้วก็สู่อุตสาหกรรม ในส่วนของปาล์มน้ำมันก็ถือว่าครบวงจรนะครับ จากในส่วนต้นน้ำก็คือแปลงเนอร์เซอรี่ การจัดการสวน การเก็บเกี่ยว แล้วก็สุดท้ายคือการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สร้าง รายได้ลูกหลานของสมาชิกได้มีงานทำเกิดอาชีพต่างๆขึ้นมากมาย
ในก้าวต่อไป เราพร้อมสนับสนุนให้เกษตรกรยกระดับการผลิตสู่ผู้ประกอบการธุรกิจภาคการเกษตร สร้างมูลค่าเพิ่มทางผลผลิต สร้างความยั่งยืนของภาคการเกษตรไทย จากก้าวแรกบนวิถีทางของภาคการเกษตรมาจนปัจจุบัน เรายังคงทำหน้าที่ดูแลทุกๆรอยยิ้มด้วยความตั้งใจจริง บนพื้นฐานความพอเพียงและความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เพราะเราไม่เคยลืมว่าเราเกิดมาเพื่อใคร 50 ปี ธ.ก.ส.ขอดูแลด้วยหัวใจ
ประทับใจอย่างไรบ้างกับธ.ก.ส.ตั้งแต่ร่วมงานลงมา
ถึงดอกเบี้ยอะไรก็โอเคจะได้ป้าน <laughs>
ถ้าทุกคนได้เดินทางเข้ามานี้จะต้องพูดคำเดียวว่ายาก
แต่ก่อนนี่เพิ่นบ่เข้ามาเพิ่นบ่มาดูแลแบบนี้นี่เพิ่นมา ว่าเพิ่นดีขอบคุณเพิ่นได้หลาย
เวลาจะใช้ตังกดตังในตรงวิ่งไปธ.ก.ส.อย่างเดียววิ่งธนาคาร
เป็นการเดินทางมาหาลูกค้าที่ยาก และก็แต่ธ.ก.ส.มาบ่อย
เรื่องการ ไปเข้าตีทำงานในธ.ก.ส.มันก็เข้าดีแหละตอนรับดีนะป้าน
ธ.ก.ส.ไม่ได้เป็นแค่แหล่งทุนอย่างเดียว ธ.ก.ส.ให้ความรู้ ธ.ก.ส.ให้กำลังใจ
ใจบริการดีทุกอย่าง ไอ้ดีไปกว่านี้เลยธ.ก.ส.ต่ำๆไปก็ดีเลย
ไม่มีธนาคารไหนเคยมาเยี่ยมเรา นอกจากธ.ก.ส.
ขอบคุณ ธ.ก.ส.หลายๆเด้ออย่าถิ่มกันเด้อ